สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ นี่นะคะวันนี้ค่ะยายกำไปหาหน่อไม้นะคะป้านะคะ เอฟ ซี นี่คือหน่อไม้ไฟนะคะ หน่อไม้ไฟที่ไฟไหม้แล้วมันออกนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นหน่อไม้ไอ้อันนั้นบ่
หน่อไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่ อ๋อ
หน่อไม้ไผ่เท่านั้นแหละหน่อไม้ไผ่
โอ้นี่นะคะ พอฝนตกปุ๊บออกปั๊บเลย โอ้ เอา วิธีการแกะนี่ ไฟหน่อไม้เนี่ยออกมานี่ก็ขาวๆเลย นี่นะคะ แกะหน่อไม้นะคะ
ผ่าถือมือเนี่ย
โอ้แกะจนพ้าถึงมือ โอ้ยป่านนั่นแหละ
นี่มันอันตัดจัดแต่มันได้ถืออันนั้นนะตัดหางมันเลยมัน
อ๋อ เออ อร่อยมากนะนี่หน่อไม้
มันพลาด
สดๆแล้วหน่อไม้ไฟลามแบบนี้นะอร่อยมากๆเด้อพี่น้องเอ๋ย แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ แกงไก่ก็บ่เปลี่ยนเอามาเปลี่ยนก็บ่เอาคุณเด้อพี่น้องเอ๋ยอร่อยขนาดนี้นะคะ จะแกงใส่อะไรผักสะแงงหรือว่า ผักอะไร
ผักชะแงะ
แกงใส่ผักสะแงะบ่อืม แกงใส่ผักสะแงะ ถ้าหน่อไม้ไผ่จะแกงใส่ผักเน่า ชะอม หน่อไม้นี้ก็แกงใส่ผักสะแงะผักสะแงงนะคะ ผักสะแงงก็แซ่บแต่หน่อไม้นี้ต้องผักสะแงะก่อนเนาะผักสะแงงก็เป็นหน่อไม้ออกใหม่ ดวงขาวๆโอ้ยายกำบ่ลอกออกเลยบ่หรือว่าเดี๋ยวค่อยเอ็ดทีหลังบ่
หรือเรายัง
อันนี้นะ
ล้างออกเรายังตัด
แล้วยังขูดบ่ อันนี้นะ
ในคูดแล้วตัดมันแก่ก็เฮาล้างแล้วก็เฮาก็ตัดออกเดี๋ยวนี้แล้ว
อ๋อ โอ้
เอ็ดจะก่อน
บ่
อืมไปล้างจะก่อน
อืมโอ้ โอ้กินปานใด อือหือ ได้หม้อใหญ่ๆเลยนะนี่ แกงเป็นดวงเลยนะคะ ค่ะแกงแบบนี้เลยนะคะเวลากินกับยำกบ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 กินเลยเนี่ย แกงแบบนี้เลยนะคะทุกคนนะคะตอนนี้ก็แกะนะคะแกะหน่อไม้ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปหาอยู่ที่ สวนยางบนเขาเหมือนกัน เดี๋ยวจะขึ้นไปหานะคะ โอ้โหมีอะไรนี่มิ่มพร้อมบ่ ฮะ
เออ
โอ้ยไปหาได้มิ่มพร้อม ป้าดต่อพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไปหาหน่อไม้ได้ทั้งรังมิ่ม อือดวงดีแท้ ป้า นี่นะคะ ดวงดีจริงๆเลย ได้ทั้งลำลังมิ่มได้ทั้งหน่อไม้โอ้ยมันก็แซ่บนั่นแล้ว
ไปไหนยิงบ่
ยายเอ้ยบ่แล้วเออจังหวะ
จังแหละไปยิงกับเมื่อไปอยู่
อ่าจังว่าบ่ไปไปผู้เดียวนี่แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปหาผู้เดียวนี่แหละ นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกงหน่อไม้
ไปพอลงนี่
ไฟลามนะคะ เอฟ ซี หน่อไม้ไฟนะคะ นี่นะคะอ่อนๆนะคะอร่อยนะคะตอนนี้เรายังไม่ล้างนะคะ พอเราแกะหมดแล้วเราค่อยจะไปล้างนะคะนี่นะคะ ตอนนี้จะแกงแล้วนะคะ ใบแล้วก็แกงแบบนี้ โอ้ ใส่ผักสะแงะนี่ผักสะแงะ ตามภาษีภาษาชาวบ้านนะคะ แกงฟืน ผักอีตูลงไปสะแงะลงไปโอ้โห ข้าวเบื่อลงไปโอ้ย อืม โอ้ พวก อืม อ่าเป็นน้ำปลาร้า
ถ้าได้ชีประเดะคือเราเก็บใช่ไหม
อ๋อ ยังไม่ได้เอาไปใส่มันก็บ่เค็มแล้วก็ใส่เกลือบ่ซะ
อืม
ใส่เกลือบ่ซะ
อืม
โอ้
มันก็คือเกลือเนาะคือมันคือเกลือ
อืม
มันเค็ม
โอ้ซื้อปานนั้นบ่ซื้อปานจนซื้อเกลือจนไม่ได้ซื้อปลาแดะนี่มันก็ละมีเป็นแล้ว โอ้ย เนาะก็ซื้อน้อยยังละซื้อปลาแดะอยู่แล้วมันมีซื้อปลาแดะซื้อแกงหน่อไม้มันก็ละ สำหวานั่นแหละข่อยซื้อบ่ใส่ได้ข่อยใส่น้อยหนึ่งข่อยใส่ เกลือ
มันก็ให้มันเสียบเลยเนาะ
เออ อืม นี่ อือหือ วิธี วิธีแกงหน่อไม้โอ้ย
แล้วหันละ
โอ้ยหอมแท้พูน นี่นะคะ วิธีการแกงหน่อไม้ไฟ
ถ้าใดผลุถ้าได้ไม่ได้ไปเสียมันถ้าบ่บ่
หน่อไม้ไฟ โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่นี่นี่
บ่อ้อ
โอ้โหนะคะ สุกแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยนะคะ นี่ ใส่ปลาร้าใส่ข้าวเบื่อข้าวแช่ผักอีตูสะแงงก็คือการสุกเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็โอ้โห นู่นพอแล้วพอแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วนะคะ อ่ะนี่ดูสิดูสิ ป้าดเถอะพี่น้องเป็นตาแซ่บเถอะคน แกงหน่อไม้ยายก่ำอ๋อ แกงหน่อไม้ไฟใหม่ไฟลามของยายก่ำนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ